สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ นะครับผมจะมาลอง ตรวจสภาพดิสเบรกนะฮะคือระบบของผมมันมีปัญหานะฮะตัว คลิปเปอร์ไม่ทำงานนะฮะคือตัวสลักดิสตรงนี้มัน มันแข็งตัวนะฮะเวลาพาเบรกมันจะจะกินข้างเดียวนะครับ ซึ่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยว จะมาถอดนะครับ ตัวสลักนะครับตัวนี้นะครับ ข้างบนครับมันมันไม่มีปัญหานะ ข้างล่างเนี้ยมีปัญหานะครับ นี่วีออสสองพันห้านะครับหรือว่าสองพันสามนะอันนี้ใช้ประแจเบอร์ เบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่นะ นะครับ ข้างบนนะไม่มีปัญหาบอกว่ายืดหยุ่นนะฮะไปกลับนะครับ ยืดหยุ่นนะฮะได้นะตัวนี้ ตัวแข็งนิดนึงนะเดี๋ยว จะเช็ดตัวนี้นะครับแล้วก็จะใส่ จระบีนะฮะจระบีแล้วก็ข้างล่างนะมันจะแข็งตื้อเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเอาออกนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ นะครับเนี่ยครับ ข้างบนไม่มีปัญหาเดี๋ยวข้างล่างฮะที่จะใส่จระบีตัวเดียวนะครับ